มาขบวน
มาเด้อครับกินข้าวกินปลา
มาลูก
เบิ่งดูบรรยากาศครับ เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลนะครับ
บอกว่าผมบ่ได้มาขอ
แม่นหัวข่อยขาวจูงโป่งอยู่
ตัวลูกชิ้นเราเอาใส่อันนั้นเอา
นี่ครับ ใครอยากมา
ใส่นี่
ท่องเที่ยวก็ได้จักสิเว้าไทยเว้าลาว
บ่มีมันสามคนกินกล้วยอยู่
เมนูมื้อนี้ก็
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
นี่ครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
คุณถอย หันหน้ามาหน่อยลูก
ใส่อีกอยู่บ่นี่ ของลูกคุณ
เดี๋ยวจะพาเพิ่นลงน้ำอยู่จักหน่อยนะแม่ตุกย่างไปลงทางพุ่นละ
มันยังไม่ได้เรียก
กับข้าวครับเบิ่งปิ้งไก่ปิ้งหยังครับ
เอาอันนี้โต๊ะไว้ก่อน
นี่เอาถุงนั้นมาเอาถุงนั้นใส่ลูกชิ้นวางลูกลิ้นเอานี้ใส่อันนี้เอามาเรียงลงหนึ่งถุงมัน
บรรยากาศริมน้ำ
ถุงมาวางเลย
ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับ
นี่ไง ใส่แกงเห็ด ก็ไม่ใส่น้ำจิ้ม
บรรยากาศกินข้าวครับ
ใส่น้ำจิ้ม
กินข้าวนำกัน
ที่เขาเห็นบ่ละ ตัวนี้จำเอาค่าถุงค่าอะไรครับ กินแบบลูกทุ่งกินแบบลูกทุ่ง ข้าวของข้าว ร้องเพลงลูกทุ่งได้จักตื่นครับ ได้กี่ตื่น เห็นโอ้บรรยากาศเห็นนอนแล้วใช่ไหม นี่นะคะขยะ
คุณเห็นเจ็ตสกีไหม
นี่นะคะขยะ
อ้าวกินข้าวกินครับ
เด้อครับขอแรงเด้อ นัวน้ำกันแซ่บน้ำกัน
บรรยากาศครับวันหยุดวันครอบครัวครับ แต่ว่าก็มาบ่ครบหรอกผู้ไปเฮ็ดงานก็มี ผู้ อันนี้ก็มีอยู่มาแต่ผู้ว่าง
คุณมากินไก่ลูก
ไม่ละหาได้นี่
ระวังมดระวังมด
อ้าว จักสิเป็นจังไดรสชาติว่าใหม่ละหา
ใครอยากมาก็เดี๋ยวสิปักหมุดไว้ให้ครับ สิรินธรจังหวัดอุบล
กินไหม
สถานที่ก็นั่งกินได้ฟรี
การกินกาแฟห่อข้าวห่อน้ำมากิน
ครับ
สบายสบาย
ครับ
น้ำเย็น
คันเรามาแล้วเราต้องหาแนวมาย่างเราไปซื้อหมูอยู่แมคโคร
น่าเขาต้องมาเว้นกันนี่เขาจะกินข้าวเที่ยงเลยมากินข้าวแลง
มันร้อนคืน พัทยา
อืมเนี่ยจะเอาอะไรคะ เอาลูกชิ้นหรือเอาขาไก่ ยำเขาเลยนี่เหลือให้มันเปิดเจิมเนาะ
ลาบหมูนั่นแซ่บแรงเดะนั่น
แซ่บแซ่บ แซ่บหมูแซ่บ เนี่ยพอเราสับเป็นยังไงมั่งกิน
นี่
อืมอร่อยค่ะแต่หนูกินไม่ได้
สนใจตัวนี้
แม่เอาลูกโดดมาอยู่
มันเผ็ด
ไผ
เนาะ
เฮ็ดไป
ลูกโดดอยู่นี่นี่
ซื้อบ่ตัวนั้น
ไหน
ซื้อมันมานำไก่นะ
มันมาน้ำไก่
อืมแซ่บตลอด
บอก เอ้า
อืมหมูบ่
ไม่เอา เออ
เอาไหม
เดี๋ยวมันยังแสบมากแบบ
ว่าหั้นว่าสิพาลวงไปกินเรือนบ้ามันเสียฟอร์ม
อืม
ยายเกดว่า
ก็มีหาดจบเจือตัวนั้นเนาะ
มันมีอยู่หยังวะ
แต่ฮะ บางทีเขาเบิ่งบ่ถึงเพราะมันติดมันบังทางถนนไงมันแนมบ่เห็นโค้งลงมามันยังอยู่นี่อยู่ตัวนี้ล่ะอืม
เลยทาลงให้เบิด สกปรกเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นอยู่
ตรงนั้นก็ร้านกาแฟ
มันรู้จักถามว่า
อืม
น้ำสกปรกไหมเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นอยากลงน้ำสกปรกไหมเพิ่นว่า
แต่แนวแซ่บๆ
ความจริงเขาไม่ว่าเรานะเถียงนาน่ะมันมีคนอยู่ข้างเว้นเขาไปจอดกินกันแบบเนี้ย
อ้าว นอนจานเราก็มีอีกอยู่คือบ่เทเจ้าลง
นี่ไอ้ลูกจาน จานสีฟ้าเนาะอยู่ไสเหรอ
บ่ เออ
แกมาลองกัน
อ๋อ
อ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ
เออบ่เป็นหยังดอกครับ ยังอยากมา
บ่ทันแล้ว
อืม
พูดถึงมายากก็อยากมาอยู่ เพราะว่าเรามานอนจักคืนจักใดเลย
เราอยู่ใกล้ๆเรายังบ่เคยมาจักเทื่อ
เห็นแต่ในรูป จักแล้วเนาะนอนอยู่ดีๆพวกเราแฮ่งเป็นคนมักเอาไปเฮ็ดแนวกินตื่นมาหมดคันแดงคันเต็มที่นอนอยู่บ่จัก
อืม
แล้ว
อัน พวก
แซ่บอยู่เด้อลูกชิ้นเขาก็ได้
พี่น้อยเพิ่นไปอัน
เอาไหม
อร่อยอยู่นะ
ชิมไหม
อิหยังกะ เพิ่นมักไปนอนโรงแรมทอแสงตั่ว
อืม
อืม นี่
สระว่ายน้ำ
มา